มีแอ่งน้ำขวางทางผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ ชายคนหนึ่งที่เป็นสุภาพบุรุษ ก็เลยถอดเสื้อโค้ทของตัวเองมาวางบนพื้นให้นางเดิน เพื่อไม่ให้รองเท้าของเธอเลอะ พอเธอเดินไปได้หน่อยหนึ่ง ก็มีชายอีกคนทำแบบเดียวกันให้อีก เธอจึงเดินต่อไปเรื่อยๆ และทันใดนั้นชายคนนั้นก็เห็นว่าข้างหน้าคือทะเล เขาตกใจมาก รีบไปหาหลาย ๆ โค้ทมา วางต่อกันให้เธอเดินข้ามน้ำไปได้ คนบนเรือก็เห็นเข้า เลยช่วยกันเอาเสื้อโค้ทของตัวเองโยนลงไปทีละตัว จนกลายเป็นทางให้เธอเดินข้ามไปได้ไกลจนเกือบครึ่งโลก ทุกอย่างดูราบรื่นดี จู่ๆเรือก็ชนกับก้อนน้ำแข็ง และหญิงสาวกำลังจะตกลงน้ำ แต่ทันใดนั้นกลับมีร่มชูชีพลอยมาตกตรงหน้า กลายเป็นทางให้เธอเดินไปถึงเกาะแห่งหนึ่ง แต่เธอก็ยังไม่หยุดเดิน ชายคนนั้นจึงเอาพรมของตัวเองมาปูต่อให้เป็นทาง เดี๋ยวเดียวเรือก็กลับมาปกติ และเขาก็ยังคงโยนเสื้อชูชีพลงไปเพื่อสร้างทางเดินให้เธอ และในที่สุดผู้ชายทุกคนก็สละเสื้อของตัวเอง เพื่อปูทางให้เธอเดินไปหาคนรักของเธอ ก่อนที่เธอจะเดินตรงเข้าไปหากิ๊กของเธอ แล้วจูบเขาต่อหน้าต่อตาทุกคน